สำหรับลูกค้าที่ซื้อตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับ หรือว่าโครงสร้างทรงต่างๆนะ แล้วก็ถามเข้ามาว่าเราต้องทำฐานรากยังไง ฐานรากก็สามารถอันแรกเลยคือเทปูนเป็นสี่เหลี่ยมอะเทปูนเรียบๆเลยขนาดเท่ากับโครงสร้างเลยนะครับ หรือว่าอีกอย่างนึงก็ทำตอหม้อตอหม้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเสาสำเร็จนะครับนี่หรือว่าใครจะหล่อก็ได้นะแต่เนี้ยสำเร็จก็ง่ายดี อันนี้ก็ซื้อมาต้นละ100กว่าบาทนะครับร้านวัสดุใกล้บ้านนะมีทุกที่แน่นอนนะครับ อันนี้เราก็จะฝังไปในดินเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้โผล่มาครึ่งหนึ่งเพื่อกันมันทรุดนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างโครงเนี้ยเราก็สามารถยกวางที่ตอหม้อได้เลย แต่ถ้าคนที่จะวางแบบว่าถาวรเลยนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้วางถาวรอะไรมากนะ จะลองเป็นอิฐอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นอิฐบล็อกก็ได้อย่างอันนี้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำออฟฟิศชั่วคราวนะครับ หน้างานจะย้ายอะไรบ่อยๆนะครับ ซื้ออิฐแบบนี้ลองก็ได้นะครับก้อนละประมาณไม่กี่บาทนะครับ โอเค สนใจโครงสร้างนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ ดูครับ มีทรงนอร์ดิก ทรงจั่ว ทรงกล่องนะครับ โทรเข้ามา 0922964944 ครับผม